คุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ตลาดก็ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ คุณจุ้ยค่ะ เขย่าเขย่า ยังไม่หลุด 1,300 จุดอยู่นะคะ
ครับผม
อาการของตลาดในช่วงต้นสัปดาห์จะเป็นยังไงต่อคะ
ก็ดูสภาพบรรยากาศนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้นนะฮะที่อาการเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะตลาดหุ้นสหรัฐถึงแม้ว่าจะบวกนะแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะเอเชียนะฮะวันนี้ก็แดงกันหมดเลยนะยุโรปเปิดมานะก็เขียวเล็กๆนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ยังถือว่าเป็นเพียงแค่ชุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
rebound ตัวเช่นเดียวกันเหมือนบ้านเรา
อืม ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นกลุ่ม ขนส่งหุ้นกลุ่มพลังงานนะฮะเป็นตัว lead ตลาดลงนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะฮะ ในเรื่องประเด็นของความขัดแย้งนะฮะระหว่างจีนสหรัฐก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยกดดันนะครับในขณะที่ การที่เขาตกลงกันไม่ได้นะฮะในส่วนของทำเนียบขาวกับสภาคองเกรสนะฮะในเรื่องของมาตรการนะฮะช่วยเหลือ ผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยก็สุดท้ายก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยโดยส่วนใหญ่เป็นปัจจัยลบนะฮะแล้วก็เมื่อช่วงค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะของสหรัฐนะฮะก็ไม่สู้จะดีนะฮะยังไม่สู้จะดีนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมนะฮะก็ยังคงมองลงต่อนะครับวันนี้ทั้งวัน S50U20 เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในแดนลบดัชนีเซ็ตบ้านเรานะฮะก็ถือว่าอยู่ในแดนลบนะฮะที่เราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถ้าดัชนีเซ็ตปิดต่ำกว่า 1,330 จุดเนี่ยอาการไม่ดีนะฮะซึ่ง สุดท้ายแล้วเมื่อวันศุกร์อย่างที่เราเห็นปิดที่ 1,328 จุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพนะฮะทั้งภาพใหญ่ภาพเล็ก ก็ยังถือว่าดูไม่ดีนะมีโอกาสที่จะไหลลงต่อได้เหมือนกันนะฮะส่วน ตัว S50U20 นะล่าสุด 845 จุดใน Time Frame Daily นะฮะเราก็ยังคงแนะนำ Hold Short ต่อเนื่องนะฮะจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะจุด Stop Loss ของเรานะฮะณตอนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ที่ บริเวณ 884 จุดนะฮะ Trailing Stop 864 จุดแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะสามารถที่จะปิดในโซนแดงๆแบบนี้ได้นะฮะจุด stop loss จะกดมาทั้งแผงเลยนะฮะมาอยู่ที่ 853 จุดครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็โทร short ต่อ
ดู โฮ short ต่อครับส่วนการเทรดในภาพระยะสั้นๆนะฮะช่วงบ่ายๆก็มี rebound ขึ้นมาบ้างนะฮะแต่ก็ ไม่สามารถผ่านพ้นบริเวณ850จุดนะเพราะฉะนั้นใครเทรดเล่นสั้นนะฮะก็หาจังหวะในการ rebound ใกล้ๆ850จุดนะก็เป็น rebound short ได้ส่วนแนวรับทางด้านล่างนะฮะมองแถวแถว840จุดครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะค่ะตัว S50 นะคะเด้ง short ที่บริเวณ 850 นะคะ ได้ค่ะ แล้วตัว stop loss time frame day อยู่ที่บริเวณเท่าไหร่นะคะ
Time Frame Day นะฮะยังคงอยู่ที่เดิมเช่นเดียวกับเมื่อวันศุกร์นะฮะคืออยู่ที่884จุดส่วน Trailing Stop 864จุดครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ปิดร่วง Stop Loss เขาจะกดมาอยู่ที่853ครับผม
ค่ะ853ค่ะได้ค่ะ ต่อไปทองคำค่ะคุณจุ้ย
ครับสำหรับทองคำเองนะฮะเมื่อวันศุกร์นะก็ถือว่าปิดได้ดีนะปิดบวกนะฮะปิด 1,974 เหรียญ นะฮะซึ่งนะพอเหมาะพอเจาะพอดีเลยนะฮะราคาทองคำขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะเกือบ10 วันทำการทีเดียวแล้วก็ไม่พักเลยนะแต่เราเห็นจุดพักของเขาแล้วซึ่งจุดพักของเขานะก็เป็นจุดที่ทำให้ stop loss ของเรานะยกพรวดเลยนะฮะจากก่อนหน้านี้อยู่ที่ 1,796 เหรียญนะครับยกพรวดมาอยู่ที่ 1,955 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เทรด Gold Online Future นะดูอยู่จุดเดียวดูที่ 1955 ตราบใดนะครับถ้ายังไม่หลุดยังโฮลองต่อไปครับผม
ระยะสั้นค่ะ
สำหรับระยะสั้นๆเองนะครับ อยากให้ดูแนวรับที่ 1955 นะฮะจุดเดียวไปเลยนะครับเพื่อที่จะดูในส่วนของจุด stop loss ควบคู่ไปกันด้วยนะครับแล้ว ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้ <coughs> ไฮไลท์สำคัญนะฮะจะอยู่ช่วง 3 ทุ่มนะฮะเป็นตัวเลข PMI ภาคอุตสาหกรรมนะภาคการผลิตเนี่ยของสหรัฐนะประเด็นคือคาดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย3 ทุ่มมีโอกาสย่อแต่ประเด็นคือย่ออย่าหลุด 1955 นะครับถ้าย่อไม่หลุด 195 ถือว่าเป็นโอกาสในการย่อเปิดลองนะครับส่วนแนวต้านเป้าหมายสั้นๆ 1,980 เหรียญครับผม
ตอนบริเวณแถวนี้ที่197773
1973 ครับผม
action ยังไงต่อฮะ
อะไรนะครับ
1973นี้ยังไม่ต้องทำอะไรรอย่อมาที่บริเวณ1953
อย่างนี้ครับผมรอช่วง night session 3 ทุ่มครับเพราะ 3 ทุ่มมีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองย่อได้
รอ3 ทุ่ม
เพราะฉะนั้นรอ 3 ทุ่มนะฮะ
คืนนี้นะ
ใช่คืนนี้ประเด็นก็คือถ้าย่อแล้วไม่หลุด 1955 จะเป็นการย่อเพื่อเปิดลองครับผม
ไม่หลุดถ้าหลุดล่ะ
ถ้าหลุดก็ไม่เปิด long ครับ
<laughs> แล้วรู้ได้ไงครับว่าหลุดไม่หลุด
ดูให้จบแท่ง นะฮะดูให้จบแท่ง
แท่งของ time frame อะไรคะ
4 ชั่วโมงนะฮะหรือนะฮะเอาง่ายๆเลย3 ทุ่มเนี่ยเราลองดูซิว่า3 ทุ่มแล้วอ่ะราคามันร่วงอ่ะนะฮะดูพฤติกรรมเขานะร่วงแล้วมันพรวดลงไปหรือเปล่าหรือมันแค่สุดแค่นั้นแล้วมัน rebound กลับ ใช้วิธีการดูแบบนี้ก็ได้
อุ้ย อุ้ย <laughs> time frame 4 ชั่วโมงนี้แบบคลอเคลียร์คลอเคลียร์นะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อุ้ย เสี่ยงนะ
ก็ เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่รู้นะครับแต่เรามีจุดออกชัดเจนนะฮะถ้ามันหลุดเราก็หนีแค่นั้นเอง
ท่านที่ดูกราฟเทคนิคนะฮะ ในเรื่องราวของการเทรดทองคำนะฮะ เส้นวัดมากเลยนะทุนนะฮะ
ครับผม
ตัวแท่งเทียนเป็นแท่งเรีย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 ง เรียงแบบไม่ชัวร์หมดเลยนะฮะ
<laughs> ครับผมแต่ว่าเขาว่าชัวร์ไม่ชัวร์เนี่ยแต่เราต้องยึดแนวโน้มหลักก่อนนะฮะแนวโน้มหลักเนี่ยยังคงเป็นภาพ uptrend นะครับผม
uptrend อยู่นะฮะ
ครับ
ได้ค่ะ โอเคทองคำได้ทางแล้วนะคะ3 ทุ่มคืนนี้นะคะที่คุณจุ้ยบอกนะคะถ้าหากราคาทอง ไม่หลุด 1,955
ครับ
ถูกนะคะ <laughs> พี่ไม่
ถูกต้องครับ
พี่จำไม่ได้หมด
ถูกต้องครับ
1,955 นะคะนักทุน Action Long นะฮะโอเค
ครับผม
ถ้ามีการถอยเพราะว่าตรงนี้นาทีนี้วันนี้เวลานี้อยู่ที่ 1,973 นั่นเอง โอเคค่ะต่อไป USD ค่ะ
สำหรับ USD Future นะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะฮะถ้าใครได้ดู dollar index นะจะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะของการ rebound แข็งค่าขึ้นมาบ้าง หมายถึงตัว dollar index นะครับแต่ว่าเจ้าตัวดอลลาร์บาทของเราเนี่ยนะฮะมันไม่อ่อนค่าครับมันดันแข็งไปด้วยนะฮะวันนี้เนี่ย spot rate ล่าสุดอยู่ที่31บาท21สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มยังไม่เปลี่ยนนะครับใครที่ hold short USD Future ข้ามสัปดาห์กันมาโฮต่อครับผม run profit กันต่อไป จุด stop loss อาจจะไกลนิดนึงคืออยู่ที่31บาท73สตางค์แต่ trailing stop อยู่ที่31บาท42สตางค์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือต่อครับผม
ถือต่อนะคะ USD เห็นแบบคลึกครื้นกันมากเลยนะคะตอนนี้ในส่วนของสภาพคล่อง USD บาทนะคะก็ พอสมควรนะ ตอนนี้นะฮะ ฝั่ง bid offer หลักร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
หลักร้อยหลักพันนะฮะ เอากี่ contract ได้หมดเลยนะ
ครับผม
โอเค volume ค่อนข้างที่จะหนาแน่นในตอนนี้นักทุนสำหรับตัว USD บาทก็ volume แต่ละวันเป็นหมื่นหมื่น con แล้วล่ะฮะ
ถูกต้องครับ
น้องๆน้องๆซีรีส์เลยซีรีส์ยูเลยนะฮะ
น้องๆโกออนไลน์เลยครับผม
go online เลย <laughs> ซีรีส์ U เป็นแสนเป็นแสน contract นะฮะเป็นแสน contract ต่อวันนั่นเอง แต่ถ้า GO นี้ volume ก็ประมาณ 30,000 30,000นะฮะ 30,000 up 30,000 contract ส่วน
ครับ
USD นี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่หลักหมื่น contract กันเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็น Product อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ ในส่วนของทางด้าน USD Gold แล้วก็ SET50 ในส่วนของ Margin แต่ละตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมในส่วนของ
ค่ะ
Margin นะครับผมยังเหมือนเดิมฮะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะ GO ก็ต้อง50,000นะฮะ basic ใช่ไหมฮะคุณจิ
สำหรับเจ้าตัว GOU 20นะตอนนี้อยู่ที่ 25,308 บาทครับ
เอาพี่ยังนึกถึง4 วันที่แล้ว
อ๋อตอนนั้นมัน super margin ฮะ super margin
ซุปเปอ ร์ทั้งต้นที่ ส่วน U
พอหมดวันหยุดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขากลับมาที่เดิมครับผม
เอาตีให้เลย โอเค USD นะคะ
ครับ
USD
สำหรับ USD นะฮะ
margin เท่าไหร่
margin อยู่ที่532 บาทครับผม
ต่อ contract นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกอะหมดยัง
น่าจะหมดแล้วฮะ S50U20
SET50 หมดแล้ว ค่ะค่ะ
margin อยู่ที่
ค่ะ
17,442 บาทครับผม
โอเคสรุปในส่วนของหุ้นเลยค่ะ
ครับในส่วนของหุ้นเองนะครับก็มีตัวที่มีโอกาสที่จะโดน stop loss อยู่เหมือนกันนะฮะขอเริ่มต้นด้วย CK Power นะครับ CK Power เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำ short นะฮะล่าสุดท้ายตลาดโอ้โหพุ่งขึ้นมาอยู่ที่5บาท40 สตางค์นะครับประเด็นคือว่าจุด stop loss ของเราอยู่ที่5บาท20 สตางค์ขา short นะฮะ
อุ้ย
ถ้าปิดเหนือ5บาท20หนีออกก่อนครับ CK Power
ใคร short ขายก่อน ต่อไปค่ะ
ปิด position นะครับผมถัดมาเป็น BEM นะครับล่าสุดยังอยู่ในแดนลบนะครับ8บาท75 สตางค์ยัง hold short ต่อครับ stop loss 9บาท25
ค่ะ
สตางค์
ค่ะ
ตัวถัดมาครับ KTC โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า ฉิวเฉียด stop loss ของเรานะ KTC อยู่ฝั่ง long จุด stop loss อยู่ที่30 บาทถ้วนนะครับระหว่างวันลงไป low 29บาท25 สตางค์ช่วงท้ายตลาดโอ้ต้องจับจ้องตาเป็นมันเลยว่าจะโดนหรือไม่โดนโอ้โหลุ้นจนหยดสุดท้ายสำหรับ KTC นะครับ
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็นธานีนะฮะราชธานีลิสซิ่งโอ้เมื่อวันศุกร์บวกนะฮะวันนี้ก็บวกมาอีกนะล่าสุด3บาท64 สตางค์โห long เหมือนเดิมนะครับ stop loss อยู่ที่ 3 บาท 44 สตางค์ยกมาให้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวถัดมานะครับตัวสุดท้ายเป็น CPO นะครับโอ้วันนี้อยู่ในแดนบวกนะครับล่าสุด 68 บาท 75 สตางค์ CPO โฮลองนะครับ stop loss อยู่ที่ 66 บาท 75 สตางค์ครับผม
ค่ะ
หมดแล้วครับตัวที่ไม่ได้พูดถึงแสดงว่าโดน stop loss ไปหมดแล้วครับผม
ค่ะตัว AOT ล่ะคะ
AOT นี่ไม่ซื้อนะฮะ
ค่ะ
AOT ล่าสุด 49 บาท 75 สตางค์นะฮะแนวโน้มยังไม่เห็นอาการสะเด็ดน้ำนะฮะถึงแม้ว่าหลายคนนะฮะจะมองว่า 49 บาทน่าจะเป็นแนวรับแข็งๆแต่อย่าชะล่าใจ
ค่ะ
นะฮะ49 เป็นแนวรับในอดีตมันจะเอาอยู่หรือไม่อยู่เราไม่รู้ต้องรอให้สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้ยังไม่ซื้อครับ
เดลต้าไปต่อไหมมีนักลงทุนฝากถามค่ะ
ตัวไหนนะฮะ
เดลต้าค่ะ
เดลต้าโอ้โหต้องบอกว่าความผันผวนค่อนข้างที่จะสุดโต่งเลยทีเดียววันหนึ่งนี่สามารถเคลื่อนไหวได้6 บาทถึง7 บาทเลยทีเดียวล่าสุด121 บาทนะครับสำหรับเดลต้าวันนี้ลุ้นให้เขาปิดเหนือ113 บาท 50 สตางค์นะครับถ้าวันนี้เขาปิดเหนือ113 บาท 50 สตางค์ซึ่งมีโอกาสนะฮะstop loss ของเขาเนี่ยจะยกพรวดเลยนะฮะมาอยู่ที่113 บาทครับผม เพราะฉะนั้นเดลต้าถือต่อครับผม
ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจุ้ยขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณจุ้ยให้หัวช็อตต่อนะคะส่วนทองคำคืนนี้3 ทุ่มมีอะไรกันนะอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวดูกัน <laughs> พักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิ